เราลองมาเบิ่งครับว่าชื่อตรงกันบ่ครับลองมาเบิ่งดูครับ
ไอ้เอ้ยมาเนี่ยบ้านเนี่ยซองเขาเลยติดตัว มันมาจะไหน เกิดความจริงเป็นรองกับผีเด้อ ไอ้เอ้ย มันต้องปวด ใจเย็นไป นี่นะมันเป็นทางสุดท้ายอาจจะมันมึงตัว ไอ้นี่จะพี่จะนอนเลย
ยกนิดครับหนึ่งสองครับ
ลูกมานอนตายแล้วก็อยู่นี่
ก็ขอแสดงความเสียใจไปกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบเช่นนี้นะครับ เราก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับ ในการประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ นะครับก็ กำลังเคลื่อนนะครับจาก โรงเย็นโรงพยาบาล Nongkhai นะครับ นำไปฌาปนกิจนะครับ ที่วัดมีชัยทุ่งนะครับศพที่ 87 นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญไปยังพี่อัชรา พรนะครับปทุมนะครับกับพี่สกลนะครับที่ มอบรถ นะครับในการ เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากโควิด -19 นะครับ อนุโมทนาบุญไปยังพี่เขาด้วยนะครับผม
ลงมา